คนกดชักโครก ดังโครก ไม่มีคนเลย ชักโครกนี่น้ำนิ่ง ไม่มีร่องรอยการนั่ง สวัสดีนะครับทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วกำลังจะกลับบ้าน เลยนั่งคิด เรื่องราว ประสบการณ์ขนคิงลุก กับนักเรียนก็เลยมาเล่าให้ฟังอีกเหมือนเดิม นี่ก็ EP ที่3นะครับ EP ที่3ก็ประสบการณ์ ระหว่างขับรถเหมือนเดิม นะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นประสบการณ์ นะครับการขับรถ แล้วก็ไปหยุดพัก นะครับอีกสาขาหนึ่ง ต้องพูดอย่างนี้เนี่ย อีกสาขาหนึ่ง นะครับ ก็เหมือนเดิมก็สอนนักเรียน ตามปกติเหมือนเดิมนะครับก็ช่วงเช้ากับวันแสกๆเหมือนเดิม พานักเรียนขี่ออกถนนจริง นะครับ แล้วก็ เลยชวน นักเรียนแวะไปอีกสาขาหนึ่ง เพื่อที่จะแบบไปแวะเข้าห้องน้ำ พักขากันสักหน่อยนะครับ บางทีนักเรียนขับอย่างเดียวอาจจะเหนื่อยก็เลยพานักเรียน โอเคนักเรียนเดี๋ยวเราไปอีกสาขาหนึ่งกัน แล้วก็พักเข้าห้องน้ำเราเข้าไปต่อนะ นักเรียนก็โอเคก็เลยพากันแวะเข้าไป ทีนี้นะครับ ก็เลยสาขานั้นก็จะเป็น ตึก นะครับเป็นตึกแล้วก็มีสนาม มีอยู่3ชั้นนี่แหละน่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็เลยพากันไปเข้าห้องน้ำก็แวะทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมแต่วันนั้น ผมเนี่ยไปช่วงจังหวะที่แบบว่าเขาทำความสะอาดห้องน้ำพอดี นะครับ ห้องน้ำชั้นล่าง มีการทำความสะอาดอยู่ทีนี้เขาก็เลยไล่ให้ขึ้นไป ชั้น2ไปเข้าห้องน้ำชั้นบนชั้น2นะครับ ที่ชั้น2มันก็ ถ้าให้พูดภาพรวมก็คือมันก็จะเป็นลาน ห้องโล่งๆแล้วก็กองเอกสารเฉยๆนะครับก็มีฝุ่นเคอฝุ่นจับอะไรตามปกติหมด ผมก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ ก็ไปยืนฉี่อยู่เลย จังหวะที่ยืนฉี่อยู่เนี่ยจู่ๆเหมือนได้ยินเสียงคนกดชักโครก ดังโครก ดังแรงมาก นะครับ ผมก็เลยมองกลับหลังไป ประตูห้องน้ำก็ปิดหมดเดียว ตอนเราเดินขึ้นมาก็ไม่เห็นจะมีใคร คิดไป อ๋ออาจจะเป็นห้อง น้ำผู้หญิงข้างๆก็ได้จะมีผู้หญิงเข้านู่นนี่นั่นก็ว่าไปเนาะก็คิดเข้าข้างดีไหม ทีนี้ตอนก็เลยออกก็เลยเดินออกมา เอาอีกทีป่ะ ก็เลยชะเง้อ ไปดูห้องน้ำหญิง ประตูห้องน้ำเปิดหมด ตรงก๊อกน้ำก็ไม่มีใครเปิดเหมือนไม่มีใครเข้าอะครับ ทีนี้ก็เลย เดินเข้าไปในห้องน้ำชายเหมือนเดิม ก็เลยเอาเท้าเนี่ย เอารองเท้าเอาเท้าเรานี่เนี่ยค่อยๆสะกิดประตูแต่ละบานเลยนะครับถ้ามีคนล็อกอยู่นะมันก็ต้อง ไม่เปิดเข้าไปใช่ไหมครับ ก็สะกิดโอเคเลยห้องแรกก็โอเค ประตูก็วืบเข้าไป ห้องสอง วืบเข้าไปอีก ห้องสามวืบ เฮ้ย ไม่มีคน ไม่มีคนเลย ชักโครกเนี่ยน้ำนิ่ง ไม่มีร่องรอยการนั่งหรือน้ำกระเซ็น เอาแล้ววะ สงสัยจะเจอของแล้ว สงสัยจะเจอของแล้วทีนี้ก็เลย เดินลงไปชั้นที่หนึ่ง พอเดินลงมาจากบันไดปุ๊บมันก็จะเป็นห้องโถงรับแขกเนี่ยนะครับผมก็เลยโอเคก็เลยให้นักเรียนเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปลองทำฝึกข้อสอบนะ ทบทวนข้อสอบ ทฤษฎีสักครู่ เดี๋ยว ครูทำธุระเสร็จ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกับคุณนักเรียนแบบนี้ ผมนี่นั่งดูเลยนะครับ ตรงจุดรับแขกนี่นั่งดูเลยว่ามันจะมีคนเดินลงมาจากข้างบนไหม10 นาทีก็แล้ว15 นาทีก็แล้ว จน30 นาทีไม่มีคนลงมา ก็เลยคิด ในใจว่า สงสัยเราจะโดนแล้ว สงสัยเราจะโดนแล้ว แต่ถ้าให้มุมมองกลับไปอีกโอเคมันอาจจะมีคนทำงานอยู่ชั้น3ก็ได้อย่างเงี้ย หรือมันจะเป็นเสียงชักโครกจากชั้นหนึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อีกแหละเพราะมันสูง นะครับเป็นตึก ก็เลยถามนักเรียนเลยตอนเข้าห้องน้ำเธอไปเข้าที่ไหนก็เข้าชั้นล่างนะ เพราะว่าห้องน้ำหญิงชั้นล่างเขาไม่ได้ทำความสะอาดเขาทำความสะอาด ห้องน้ำผู้ชายชั้น 2นะครับ แต่พูดตามจริงนะผมทำงานอยู่ที่นี่มาเนาะนะครับ ไม่เคยไปเหยียบ สาขานั้นบริเวณชั้น2และชั้น3เลยตั้งแต่เข้ามาทำ ก็มีวันนั้นแหละก็เลยไปเลยก็เลยได้ขึ้น แม้กระทั่งบางทีเราไปทำกิจกรรมไปคุมสอบอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่ยุ่งขึ้นไปชั้น2และชั้น3เลย นะครับ มันก็เป็นเรื่องแปลก นะครับแต่มันถามว่าเห็นเป็นตัวมันก็สองคลิปที่แล้วไม่มันก็ไม่หรอกครับมันก็เป็นเรื่องแปลก นะที่เอามาพูดคุยวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมัยตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นนั่นแหละครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟัง อนาคตข้างหน้าก็จะมีภาพประกอบให้เราดูไปด้วยนะครับ แต่นี้ก็คือพูดไปเล่าไปขับไปด้วยนะครับช่วงว่างๆไม่มีอะไรทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะครับ หรือเล่าเรื่องผีถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องเหล่านี้เราเป็นเพื่อนกันครับ โอเคครับ บ๊ายบายไปเจอกัน EP หน้าครับ